สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ เช้านี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ๆ FC เนาะ ไปแอ่วตลาดกาดเต่านั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าก็จะหนาวนะคะ หนาวหนาวนิดนึงเนาะ ตอนนี้ก็มีคนขายแตงแล้วนะคะ ตอนเช้าๆ นะคะ โอเค น้องหนุ่มก็จะพาพี่ FC ไปดูเนาะ
คนเยอะมากเลยนะคะ ตลาดวันนี้ คือใกล้สงกรานต์แล้ว ใกล้อะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่ ใช่ ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะหยุดทำงานกันหมดแล้วนะคะ วันนี้ตลาดคนเยอะมากเลย สิบังสหาจะน่าได้มัน อะไรเมื่อกลางกาดอะ โอ้ เสื้อผ้าก็มี ถั่วเน่า โอ้ย แมงเจบ่มีเนี่ยเนาะ สิพัง อะโล เออ เป็นตอนสนายสิพัง พริกหน่อ เป็นนอนพริกไปเอามาปลูกกัน อะโล ตัวเสียลงๆ เนี่ย ตัวเนี่ย หาได้เปิดปันได้กะหือ อันแมงเจนี่ปันได้กะหือ ปัน 3000 ปัน 3000 เต้ <laughs> อากาศ โอ้ เตี้ย ไอ้จื้อ เขาได้อย่างปอ ช่อง เสื้อก็มีอ่อน อันนี้สุดได้กะหือ อ๋อ ผิด ตอนนี้เราก็มาตรงกลางนะคะ ตรงกลางตลาดกัดเต่า อันนี้คือเหรอ มาหาปัก มัดละ500 จานนะคะทุกคน
อันนี้เป็นเขานิ่มแต่เขาเนาะ
ข้าวสวยข้าวสวยก็มีข้าวหลอดช่องมีข้าวหลอดซอง
อ๋อนี่เป็นเขาหลอดซองนี่เขาสวยอ่ะ มันมีสักเดียวกันนี่
ความก็มีเอ้ยปลาลืมหาเอากระด้างว่ามันมาความน้ำหนัก
นี่เป็นแบบเขาสวยกับไม่เขาสวยใช่ไหม อ้าว ลืมเอาเงินมา
เอานี่ได้
น้องหนุ่มดื่มสองจักนี่เนี่ย
ต้องใจกะ
เจ
หม้อข้าวสวย
เอาข้าวสวยจ้องเนาะเอาข้าวสองสองจักแสะ จักใน5 ปาก500 จานก็คือ5 บาทนั่นเองนะคะน้องหนุ่มดื่มเอาตังค์มาเฉยเลยต้องได้กู้น้องสิบพองก่อน อันเทง อยู่นะคะทุกคนปะตาไพ่ อ๋อสเปซาวเอาปัดเนื้อเนาะ
ปัดเนื้อนะ
ปัดเนื้อ
เอ็มก็เอาทั้งเอี้ยบนทางนั้นก็เขาปัดแต่หลังเขาก็ไรเอี้ย
อันลงสำกะหือเนาะ
เอาอันเดียวใกล้
อันนี้สำกะหือไป
สอง
สองเหียงเนี่ยนั่น
อันนี้เขาปัดเพื่อนใดอันนี้เขาจาง
อันนี้กือก็ไรเนาะมัดกือ
เออนี่ก็มัดได้ก็ปัดอ่ะนะ
ได้ก็ไร อันนี้ผักกลุ่มเชียงตุง
มีเสื้อสักโอนที่บ้านหนึ่งใช่ไหม
อันสั้น 1,000 จานอันยาว2,000 จาน ประมาณ10 บาทเนาะ10 บาท20 บาท ขายซ้ำนวลตีอันนี่นะ นวลตีในท้องนี่เนี่ยไปซ้ำ บุ๊ก
ตอนเช้านะคะ น้องหนุ่มก็ไล่ไปตลาดกาดเต่ามานะคะ วันนี้ก็เป็นวันกาดเต่านั่นเองนะคะ คนก็เลยเยอะค่ะ แล้วก็ใกล้สงกรานต์ด้วย ใกล้ เรียกว่าอะไร ใกล้วันฟ้าหรือว่าวันกิ๋นเน้อด้วยนะคะ คนก็เลยเยอะนะคะ วันนี้น้องหนุ่มก็พาพี่ FC ไปชมตลาดกาดเต่านะคะ ว่าคนเยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้คนเยอะมากจริงๆ เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ ซื้อแค่ข้าวสวย ใช่ ข้าวสวยเนาะ ข้าวสวย ข้าวดอซองนั่นเองนะคะ ทำไมน้องหนุ่มไม่ได้ซื้ออะไรมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มลืมกระเป๋าตังค์นั่นเองนะคะ ตอนที่ไปซื้อข้าวสวยดีนะคะ ที่ไปกับน้องสีพองนะคะ ถ้าไปคนเดียวเนี่ยคือไม่ได้ซื้ออะไรแน่นอนเลยนะคะ น้องหนุ่มแบบว่ารีบไปนะคะ ก็เลยลืมกระเป๋าตังค์เฉยเลยนะคะ พอจะไปจ่ายตังค์เนี่ย พอจะไปจ่ายตังค์เนาะ ไม่เห็นกระเป๋าตังค์ <laughs> ตกใจหมดเลยนะคะ ก็ไปซื้อข้าวสวยนั่นเองเนาะ แล้วก็ไปเที่ยวตลาดกาดเต่านะคะ ที่เชียงตุงเนาะ ตอนเช้าเนี่ยหนาวนะคะ หนาวแล้วก็อากาศเย็นนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันเนาะ ประมาณ 9 โมง 10 โมงเนาะ เริ่มร้อนขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนกลางวันตอนนี้ก็ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ทุกคน น้องหนุ่ม <laughs> เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยร้อนมากๆ เลยนะคะ แล้วก็ตอนสงกรานต์นี้ที่เชียงตุงเนาะ เขาจะเริ่มก๋ำหลายค่ำนะ น้องหนุ่มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ วันกิ๋นเน้อวันอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็น้องหนุ่มก็จะมาอัปเดตให้พี่ FC ได้ชมกันอีกนะคะ ตอนนี้ที่เชียงตุงเล่นน้ำกันแล้วเนาะ แต่ว่าน้องหนุ่มยังไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ชมเลยนะคะ ว่าที่เชียงตุงเล่นน้ำแล้วนะคะ น้องหนุ่มไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมของที่จะขายของนั่นเองเนาะ ถ้าเราใกล้ๆ ค่อยมาเตรียมของเนี่ย คือโกงแบบว่าไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเตรียมไว้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ โกลืมเล็กๆ น้อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาอุดหนุนน้องหนุ่มได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าน้องหนุ่มไปขายของเนาะ แล้วก็จะไปขายที่ไหน แล้วก็จะบอกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะมีเมนูใหม่อีกแล้วนะคะ จะมี บอกในนี้เลยเนาะ จะมีน้ำลำไยสดนะคะ แล้วก็จะมีเฉาก๊วยนมสดเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็จะมีขนมเค้กจิ๋วนะคะ ทุกคน รอชมนะคะ ว่าน้องหนุ่มจะขายอะไรบ้างนะคะ ปีนี้นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเล่นน้ำกันหรือยังเนาะ หรือว่ามีกิ๋นเน้อ แล้วก็ก๋ำพักงานอะไรกันแบบเหมือนที่เชียงตุงไหมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปน้องหนุ่มได้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ บ๊ายบาย